เรามาดูกันที่การประมูลข้าวนะครับ โดยเอกชนนั้นให้ความสนใจยื่นซองประมูลข้าวสารในสต็อกของรัฐบาล ผ่านตลาดเอเฟดกันอย่างคึกคักครับ โดยมีการรวมกันเสนอซื้อข้าวมากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น กับ สองพัน ตันครับ การเปิดยื่นซองประมูลข้าวสารในสต็อกของรัฐบาลผ่านตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือเอเฟดครั้งที่ สิบ ปริมาณรวม สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ตัน แบ่งเป็นข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีการผลิต ห้าสิบห้าทับห้าสิบหก และปีการผลิต ห้าสิบหกทับห้าสิบเจ็ด กว่า หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน ตัน ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นสอง ปีการผลิต ห้าสิบหกทับห้าสิบเจ็ด กว่า ห้าหมื่น ตัน จากคลังใน สิบสอง จังหวัด บรรยากาศการประมูลนั้นเป็นไปอย่างคึกคัก มีผู้ประกอบการค้าข้าวสนใจเข้ายื่นซองประมูลรวม สิบสี่ ราย แต่เสนอซื้อข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ เพียงอย่างเดียว ในปริมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน ตัน ในราคาส่วนต่างลบสองบาทต่อกิโลกรัม ถึงลบสี่บาทต่อกิโลกรัม จากราคาตลาดที่ข้าวขาวเฉลี่ย สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ส่วนข้าวหอมมะลิยังไม่มีผู้ยื่นซองเสนอราคา นายยรรยงพวงราชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าการเสนอราคาในครั้งนี้ถือว่าไม่ต่ำจนเกินไป ทำให้เชื่อว่าน่าจะระบายเพิ่มเติมได้อีกกว่าร้อยละแปดสิบของปริมาณที่มีผู้ยื่นซอง ส่วนสถานการณ์ราคาข้าวที่มีแนวโน้มลดลงนั้น เนื่องจากผู้ซื้อในตลาดมีทางเลือกมาก แต่หากดูการส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใด ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าตลาดยังคงเคลื่อนไหวและยังมีความต้องการข้าวอยู่ จึงเชื่อว่าแนวโน้มราคาข้าวไม่น่าจะตกลงไปมากกว่านี้
ในคนที่จะได้ประมูลก็คือ สิบสี่ ราย ซึ่งก็เป็นไปตามความคาดหมายของเราก็เราก็พอใจมากนะครับ เพราะว่าในขณะที่วงการวิจารณ์กันว่าจะแผ่วคราวนี้มาก เพราะว่าหลังจากที่เราเปิดประมูลคราวที่แล้วมันท่วมท้น คราวนี้ก็จะแผ่ว แต่คราวนี้ก็เท่าๆเดิมก็โอเคนะครับ ก็คิดว่าคราวนี้รวมกับคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เกือบเป็นเกือบเจ็ดแสนล้านไอ้เจ็ดแสนตันแล้วก็หกแสนอย่างน้อยที่สุดก็ประมาณ หกแสนห้าหมื่น ตันแล้วนะครับ
อย่างไรก็ตามจากการเปิดประมูลผ่านเอเฟดทั้งครั้งที่ เก้า ที่ผ่านมา ซึ่งอนุมัติขายข้าวแล้วทั้งสิ้น ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ตัน คิดเป็นมูลค่ากว่า เจ็ดพัน ล้านบาท และตั้งเป้าที่จะระบายข้าวผ่านตลาดเอเฟดให้ได้ หนึ่ง ล้านตันภายในเดือนมิถุนายน และยังทยอยเปิดประมูลอย่างต่อเนื่องในเดือนพฤษภาคมอีก สอง ครั้ง นายยรรยงกล่าวถึงความคืบหน้าการตรวจสอบทุจริตข้าวถุงภายในกระทรวงพาณิชย์ว่าคณะกรรมการตรวจสอบที่มีอธิบดีกรมการค้าภายในเป็นประธานกำลังจัดทำข้อสรุปและสำนวนเอาผิดกับเจ้าหน้าที่บางส่วน ซึ่งจะมีโทษทั้งทางแพ่งและทางอาญา โดยจะได้ข้อสรุปต้นเดือนพฤษภาคมนี้ ส่วนกรณีที่สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยยื่นหนังสือขอให้รัฐบาลของงบกลางเพิ่มเติมอีก สี่หมื่น ล้านบาทมาจ่ายให้กับชาวนานั้น นายยรรยงกล่าวว่าในหลักการนั้นเห็นด้วยแต่ต้องรอจังหวะที่จะเสนอขอคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เนื่องจากขณะนี้กระทรวงพาณิชย์ยังไม่สามารถขอเงินคืนครบตามจำนวน สองหมื่น ล้านบาท อาจทำให้กกต.นั้นไม่พิจารณา ซึ่งในระหว่างนี้จะทำแผนในการยืมงบ สี่หมื่น ล้านบาทเตรียมไว้ก่อนเพื่อรอเสนอต่อกกต.หลังจากคืนเงินครบ